ตอนนี้นะคะก็เป็นเวลาประมาณบ่ายสี่โมงนะคะของ วันตรุษจีนวันแรกค่ะแป้นก็ กำลังนึ่ง เขาเรียกว่าอะไรคะอันนี้หมี่เกานะคะแล้วก็หน้าของหมี่เกาอันนี้ค่ะก็จะมีสีแดงตัวอักษรสีแดงเขียนคำว่าฟูนะคะหมายถึง มีความสุขค่ะ หน้าตาของหมี่เกานะคะกำลังนึ่งค่ะ หมี่เกานะคะก็เป็นขนมที่ทำจากข้าวค่ะ นอกจากเอ่อด้านบนนะคะก็จะมีผลไม้แห้งวางโปะด้วยนะคะ แล้วก็จะมีงาเม็ดสีขาวๆนะคะ ค่ะ น่าทานไหมคะ นี่นะคะกำลังนึ่งหมี่เกาค่ะ คิดถึงขนมเข่งแล้วก็ขนมเทียน ที่ภูเก็ตมากเลยนะคะ เพื่อนๆฝากกินขนมเข่งกับขนมเทียนด้วยนะคะ ตรุษจีนปีนี้เพื่อนๆที่เมืองไทยทำอะไรกันบ้างคะ ได้หยุดหรือว่าไปเที่ยวที่ไหนกันบ้างหรือเปล่า ฝากคอมเมนต์มาบอกด้วยนะคะ ส่วนแป้นตอนนี้อยู่ที่คุนหมิงค่ะ แล้วก็ เอ่อหยุดนะคะ หยุดจนถึงวันที่หก กุมภาพันธ์ค่ะ ก็นั่งนั่งนอนนอนกินค่ะ ตอนนี้น้ำหนักก็เพิ่มมาหนึ่งกิโลแล้วนะคะ คิดถึงเพื่อนที่เมืองไทยทุกคนค่ะ ละค่ะ หลังจากที่เรานึ่งไปประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ มาดูหน้าตาของขนมหมี่เกาที่นึ่งเสร็จแล้วค่ะ นี่นะคะ นี่ เดี๋ยวเราจะมาลองหั่นกินนะคะ ว่ารสชาติจะเป็นยังไงค่ะ เป็นครั้งแรกที่แป้นจะได้ลองทานขนมหมี่เกานะคะ ในช่วงเทศกาลตรุษจีนนี้ค่ะ <laughs> หน้าตาเหมือนขนมเค้กเลยค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเอาไปลองชิมกันค่ะ นี่นะคะ ฟูซื่อหมี่เกานะคะ หมี่เกาหน้าฟูซื่อนะคะ เดี๋ยวเราจะลองชิมค่ะ อพอนึ่งเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ นุ่มๆแบบนี้นะคะ ขาวๆนุ่มๆค่ะ รสชาติก็จะออกแบบ นุ่มๆเหนียวๆ แล้วก็ข้างบนตรงนี้ค่ะ ก็จะมีน้ำตาลเคลือบอยู่นะคะ แล้วก็จะมี ผลไม้เชื่อมข้างบนด้วยค่ะ อ่ะ ให้เพื่อนๆลองทานกันบ้างนะคะ ส่งมอบความสุขด้วยหมี่เกาค่ะ